เหตุผลที่ผมหายไปเพราะว่า เริ่มกี่โมงวะ ไอ้บ้าเสียงพัดลมยังดังกว่าเสียงพูดอีกผมกลับมาแล้วนะครับ ItIsG นะครับผมอย่าแปลกใจทำไมวันนี้ผมมาซึมผมไม่ได้มาซึมผมก็มาปกติของผมนี่แหละ
แต่ผมแค่แบบไม่อยากปรบมือเหมือนแต่ก่อนแล้วอะมันดูโอเวอร์เกินไปอะเนาะ
มาเป็นเวแบบเรียบร้อยดีกว่านะครับผมตอแหลชิบหายมึง <laughs> ตอแหลชิบหายเลยก็จะมาอัปเดตชีวิตให้ฟังว่าหายไปไหนมานะครับหายไปไหนมาวะ กูไม่รู้แล้วคนดูจะรู้ไหม <laughs> อะไรมึงก็ต้องรู้สิว่ามึงหายไปไหนมาถ้าใครอยากจะรู้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดยังแน่ยังไม่กด กดสักทีเถอะไอ้เหี้ยกูจะได้ไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยไป มาครับเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่าทำไมผมถึงหายไปนะครับเหตุผลที่ผมหายไปเพราะว่า โปรแกรมตัดต่อผมมีปัญหาครับก็เลยไม่ได้ตัดคลิปลงนะครับแต่ตอนนี้โปรแกรมตัดต่อผมกลับมาแล้วนะครับทุกคนก็จะได้เจอผมเหมือนเดิม ถึงแม้ว่ามึงจะเบื่อหน้ากูแล้วก็ตามนะ คือผมไม่ได้หายไปไหนนะครับไม่ได้ติดภารกิจไม่ได้อะไรโปรแกรมตัดต่อผมมีปัญหาผมก็เลยไม่ได้ตัดคลิปลงนะครับมันคือข้ออ้างของคนขี้เกียจนั่นแหละ <laughs> ไม่แต่มันก็ส่วนหนึ่งไงนะครับวันนี้ก็ได้กลับมาทำแล้วนี่แล้วก็จะมาพูดให้ฟังด้วยว่าคอนเทนต์ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็ช่วงนี้ผมทำอะไรอยู่ก็มีทำเพลงนะครับแล้วก็มีรายการที่ Clubhouse นะเป็นรายการสดนะครับผมชื่อว่า Copy Featuring นะครับผมไปติดตามกันได้ในแอป Clubhouse นะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้นะครับรายการผมก็จะเป็นรายการนี้นะครับรอบที่แล้วผมเคยบอกในคลิปหนึ่งนะครับว่าผมมีคอนเทนต์ใน Clubhouse แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนรูปแบบรายการนิดนึงนะครับก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาเล่าอะไรก็ได้ที่อยากจะเล่าประจำอาทิตย์ไปเจออะไรมาประจำอาทิตย์นั้นเอามาเล่าให้ฟังนะครับผมหรือว่าถ้ามีเรื่องที่อยากจะเล่าก็มาเล่าให้ฟังได้นะครับเพราะว่าถ้าผมมานั่งคิดคอนเทนต์ทุกอาทิตย์นี่ผมปวดหัวตายเลยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนรู้ว่ารายการผมมีนะจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดว่าคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็เลยตั้งเป็น Copy Featuring นะครับแล้วก็คอนเทนต์ใน YouTube ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็จะมีหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตผมแต่อาจจะไม่ได้มีคอนเทนต์ที่แบบใหญ่ๆต้องใช้ตังค์เยอะๆไม่นะครับใครอยากดูคอนเทนต์ใหญ่ๆใช้ตังค์เยอะๆไปดูช่องอื่นครับช่องกูเป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตตัวเองนะครับก็คือหลักๆเนี่ยผมจะมีทั้งหมด2รายการก็คือเป็น G Vlog กับ G at Home นะครับผม ก็จะมีเช่นถ่ายคลิปเกี่ยวกับไอดอลคลิปชีวิตประจำวันผมนะครับคลิปไปเที่ยวสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นคือผมมี plan ว่าผมจะทำสัมภาษณ์นักดนตรีด้วยแต่ว่าเดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับว่าจะเอาใครมาเป็นคนแรกในการสัมภาษณ์นะครับก็รอติดตามได้เลยนะครับนี่ก็คือคอนเทนต์ประมาณนี้นะอนาคตก็รอดูว่าผมจะทำอะไรบ้างก็บอกคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็รอติดตามช่องทางต่างๆของผมนะครับจะได้รู้ว่าผมจะมีคอนเทนต์อะไรใน YouTube ลงนะครับหลักๆก็จะเป็น Facebook นะครับ Facebook Page ItIsG Zone นะครับส่วนที่เหลือก็ติดตามได้ Facebook ส่วนตัวนะครับ IG TikTok Twitter Threads นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นแบบว่า TikTok IG Facebook เป็นหลักนะครับผม TikTok ก็รู้อยู่ผมเล่นเอาไว้ส่องสาวกับลงคลิปนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิป repost สาวอย่างเดียวนะครับ บ้ากามจริงๆเนี่ยมันเป็นธรรมดาของผู้ชายไง เราก็ต้องแบบไปดูสาวเพื่อความกระชุ่มกระชวยนะครับดูจนทิปปี้จะขอดูด้วยแล้วเนี่ยแบบไหนขอดูมั่งดิมาแบ่งมั่งดิ
จะไปสู้สาวนมตุ้ยของเธอได้ยังไง
เฮ้ยนี่กูดูสาวหนักขนาดนี้เลยแล้วก็ช่องทาง YouTube ก็จะมี2ช่องนะครับเป็น ItIsG นะครับแล้วก็จะมีช่อง ItIsG Call นะครับอันนั้นจะเป็นช่องเพลงนะครับกับดนตรีเป็นหลักนะครับใครที่อยากดูคอนเทนต์ดนตรีแบบลึกๆก็สามารถไปติดตาม ItIsG Call ได้นะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาอัปเดตให้หายคิดถึงใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็รอติดตามคอนเทนต์ใหม่ของผมได้เลยนะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย